สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้วิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนกันเรื่อง การบวกจำนวนนับ3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะ การบวกจำนวนนับ3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 เรามาดูโจทย์ประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ 324 บวกกับ 132 บวก 256 เท่ากับกรอบสี่เหลี่ยม นี่คือโจทย์ที่เป็นประโยคสัญลักษณ์ เรามาดูนะคะวิธีการบวกจำนวนนับ3จำนวนนี้ มีอยู่ทั้งหมด 4 วิธีด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ 1 วิธีที่ 1 นะคะ เอา 324 มาบวกกับ 132 บวกกันก่อนนะคะ ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาก่อน 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 ต่อไป 2 บวกกับ 3 5 และ 1 บวกกับ 3 ได้ 4 เราได้ผลลัพธ์ระหว่าง 324 บวก 132 แล้ว ต่อมาเราได้ผลลัพธ์แล้วคือ 456 แต่มันยังมีอีกหนึ่งโจทย์ก็คือบวกกับ 256 เราก็เอา 256 ลงมาบวกนะคะ เป็นตอนที่ 3 เราก็เริ่มบวกกันเลย 6 บวก 6 ได้ 2 12 ใส่ 2 ทด 1 5 บวก 5 ได้ 10 ทดอีก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 ต่อมา 4 บวกกับ 2 ได้ 6 ทดอีก 1 กลายเป็น 7 เราจึงได้คำตอบว่า 712 นะคะ นี่คือวิธีที่ 1 เอา 324 มาบวกกับ 132 ให้ได้ผลลัพธ์ก่อน แล้วค่อยเอามาบวกกับ 256 อีกหนึ่งครั้ง จึงจะได้คำตอบที่สิ้นสุดนะคะ ต่อมาวิธีที่ 2 วิธีที่ 2 นะคะ เอา 132 ตั้ง บวกด้วย 256 นี่ เอาอันหลังนี้เห็นไหมคะ 132 กับ 256 เอามาบวกกัน 6 บวก 2 ได้ 8 3 บวกกับ 5 ได้ 8 2 บวกกับ 1 ได้ 3เราได้คำตอบแล้ว ต่อมาเหลืออะไรคะ ตัวเลขอะไรคะ 324 ใช่ไหม เราก็เอา 324 มาบวกนะคะ 8 บวกกับ 4 ได้ 12 ใส่ 2 ทด 1 8 บวกกับ 2 ได้ 10 ทดอีก 1 กลายเป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 3 บวก 3 ได้ 6 ทดอีก 1 กลายเป็น 7คำตอบคือ 712 ผลลัพธ์เท่ากันไหมคะกับวิธีแรก เท่ากันนะคะ ต่อมาวิธีที่ 3 เอา 324 ตั้งตัวนี้ 324 ตั้งบ้าง บวกด้วย 256 ก็คือตัวหลังสุด เอาตัวหน้าสุดกับตัวหลังสุดมาบวกกัน 6 บวกกับ 4 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 บวก 5 ได้ 7 ทดอีก 1 กลายเป็น 8 3 บวกกับ 2 ได้ 5ได้ 580 แล้วเหลือตัวไหนคะ 132 ใช่ไหม เราก็เอา 132 มาบวกกัน 2 บวก 0 ได้ 2 8 บวก 3 ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 5 บวก 1 เป็น 6 ทดอีก 1 กลายเป็น 7 ตอบ 712เห็นไหมคะ 3 วิธีนี้ ไม่ว่าจะเอาเลขตัวไหนขึ้นก่อน บวกกับเลขตัวไหนผลลัพธ์ของมันก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ ต่อมาวิธีที่ 4 เราจะบวกทั้ง 3 ตัวพร้อมๆกันเลย เอา 324 ตั้ง บวกด้วย 132 และบวกด้วย 256 เห็นไหมคะ ขีดเส้นใต้ตัวที่ 3 1 เส้น เราบวก 3 ตัวพร้อมกันเลยนะคะวิธีการบวกนะคะ บวกจากข้างล่างขึ้นข้างบน เอา 6 บวกกับ 2 ก่อน 6 บวกกับ 2 6 แล้ว 7 8 ได้ 8 8 บวกกับ 4 เอา 8 ไว้ในใจชูขึ้นมา 4 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 ได้ 2 ใส่ 2 ทด 1ต่อมาบวกในหลัก 10 นะคะ3 บวกกับ 5 3 บวกกับ 5 5ไม่ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว5แล้ว6 7 8 8บวกกับอีก2 8เอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว8แล้ว9 10ทดอีก1กลายเป็น11ใส่1ทด1ต่อมา2บวก1ได้3 3บวกอีก3กลายเป็น6ทดอีก1กลายเป็น7นะคะตอบ712เท่ากัน วิธีการบวกจำนวนนับ3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะมีทั้งหมด4วิธีด้วยกันนะคะถ้าเป็นตัวเลขเรียงกันแบบนี้นะคะจะเอาตัวเลขไหนขึ้นก่อนเอามาบวกกันนะคะแบบวิธีที่1วิธีที่2วิธีที่3บวกได้เหมือนกันนะคะผลลัพธ์ก็จะเท่ากันแต่ถ้าวิธีที่4นะคะเอา3ตัวมาบวกกันก็ได้เหมือนกันนะคะ ขีดเส้นใต้ตัว บวกตัวที่3นะคะขีดเส้นใต้1เส้นเพื่อเป็นการคั่นระหว่างโจทย์กับคำตอบนะคะคำตอบก็ขีด2เส้นเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดู ต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดวันนี้จะทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ 99 เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะคะ ในตอนที่1นะคะจงหาผลบวก การบวกอันนี้นะคะจะเป็นการบวกในเหมือนกับวิธีที่4นะคะที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะ เราจะบวกจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะบวกจาก2ขึ้นไปนะคะ2บวกกับ5ได้เท่าไหร่คะ2บวกกับ5ได้7ได้7แล้วเอา7ไว้ในใจบวกกับอีก2ข้างบนอีก7แล้ว8 9ได้คำตอบก็คือ9ต่อมา0บวกกับ4ได้4เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา5นิ้ว4แล้ว5 6 7 8 9ก็ได้9เติม9ลงไป ต่อมา2บวกกับ1ได้3 3บวกกับ4 3แล้ว4 5 6 7ได้7นะคะใส่7แบบนี้ พอเข้าใจไหมคะบวกจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะได้ผลลัพธ์2ตัวแล้วก็เอาไว้ในใจแล้วก็บวกตัวต่อไป ต่อมาตอนที่2แสดงวิธีทำนะคะโจทย์นะคะแตกต่างจากเมื่อกี้นี้จะบวกไปเลยใช่ไหมคะโจทย์ไม่มีวงเล็บเห็นไหมคะแต่อันนี้มีวงเล็บแสดงว่าโจทย์แบบนี้นะคะที่มีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อน นักเรียนจะต้องเอาตัวเลขในวงเล็บมาแสดงวิธีทำก่อนนะคะเรามาดูวิธีทำบรรทัดแรกนะคะเอา 365 ตัวเลขเห็นไหมคะในวงเล็บนำมาบวกกับ238ก่อน นะคะนำมาบวกกันก่อนเอาตัวที่อยู่ในวงเล็บมาบวกกันก่อนแบบนี้นะคะขีดเส้นใต้ตรงนี้1เส้น นะคะเรามาบวกดูสิคะ8บวกกับ5 8ไว้ในใจชูขึ้นมา5นิ้ว8แล้ว9 10 11 12 10 3 13ก็ใส่3ทด1ต่อมา6บวกกับ3 6ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว6แล้ว7 8 9ทดอีก1กลายเป็น10ใส่0ทด1บวกหลัก10ทดหลักร้อย ต่อมา2บวก3 2บวก3ได้5ทดอีก1กลายเป็น6เราได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วเมื่อต่อไปนะคะต่อไปเราก็เอาที่อยู่นอกวงเล็บคือ104นำมาบวกนะคะนำมาบวกต่อ104นำมาบวกต่อแบบนี้ นะคะนักเรียนลองบวกดูสิคะ เอา104มาบวก นะคะได้ผลลัพธ์ก็ลงมาใส่ข้างล่างอีก1บรรทัด ตรงนี้ขีดเส้นใต้2เส้นนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะระหว่างตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ365บวก238ขีดเส้นใต้1เส้นได้ผลลัพธ์แล้วเอา104มาบวกก็ขีดเส้นใต้ใต้104อีก1เส้นนะคะ แล้วผลลัพธ์ ขีด2เส้น ต่อไปก็เป็นตอบตอบใส่ในบรรทัดสุดท้ายขีด2เส้นเช่นกันตอบตอบเขียนเป็นเลขไทยนะคะคุณครูไม่บวกให้ดูนะนักเรียนบวกเองนะคะคุณครูจะบอกวิธีทำไว้แบบนี้ นะคะถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะแล้วค่อยไปบวกกับตัวที่อยู่นอกวงเล็บ แบบนี้นะคะ วิธีการบวก วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ